สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็น CAT 312 นะครับ 312D นะครับ 312D ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นแท้เลยนะครับก็สภาพ เดิมๆครับเดิมสวย นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคา1,090,000 บาทนะครับรถสดๆเลย นะครับคันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะแห้งมากนะครับ รถก็ได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับเมื่อเช้าบางส่วนนะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับไมล์ชั่วโมง 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ มาดูภายในกันครับ ภายในก็ยังสวยอยู่นะครับภายในสวยนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาชม ด้านข้างกันครับ ด้านข้างนะครับสดๆนะครับแห้งๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านฝั่งปั๊มนะครับ สีสันอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับรถที่ใช้งานรถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ปั๊มสวยๆสดๆนะครับ ปั๊มสวยๆสดๆเลยนะครับแห้งๆนะครับเดิมเดิมสนิทนะครับ ก็อาจจะมี บุบๆบี้ๆนิดหน่อยนะครับตามสภาพนะครับแต่ว่าได้รถเดิมๆไปใช้งานเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างอะไรเปี้ยนะครับอาจจะมี ผิวแดงๆบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับรถคันนี้1,090,000 บาทนะครับ1,090,000 บาทนะครับราคามาดูรถมาคุยกันได้นะครับรถ 4,000 กว่าชั่วโมงนะครับ รถสวยๆนะครับสวยๆแห้งๆเลยสดๆนะครับ อาจจะมีขุย สนิมบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีขุยสนิมบ้างนะครับ แต่ก็คือไม่ใช่สนิมน้ำเค็มบ้านเรานะครับอันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้เป็นรถญี่ปุ่นแท้นะครับ ก็เดี๋ยว ไป ทดลองระบบการทำงานให้ดูนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบการทำงานให้ชมนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ สวิงดีนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีร้องนะครับไม่มีกระตุกนะครับ รถระบบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ ระบบดีนะครับคันนี้สำหรับท่านใดที่หาแคทนะครับ ผมก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ราคาแค่1,090,000 บาทนะครับ ราคามาดูรถมาคุยกัน นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รถสภาพนี้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็มาชมได้นะครับ อ่ะดูกดตัวนะครับ กดตัวดึงมุ้งกี่เข้าหารถเลยนะ ครับเบาเครื่องก็กดขึ้นได้นะครับ กดขึ้นได้สบายเลยนะครับ เอวแน่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้รถก็ 4,324 ชั่วโมงนะครับ แอร์เย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับสำหรับท่านใดที่หารถไว้ใช้ในราคาล้านต้นๆนะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น 312D นะครับ ราคาเพียง1,090,000 บาทนะครับ มาดูรถมาคุยกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ